สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆนะครับอาจจะมีราคาสักนิดนะครับ พี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดยอดนิยมอะไรอย่างนี้ครับ พี่ดูหน้าพระเอาเองครับว่าพระบ้านหรือเปล่าผมพูดจริงหรือเปล่า มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระปิดตาน่าจะเป็นของหลวงพ่อ เชยวัดบางกระสอบนะครับ แล้วพี่ดูลักแดงอย่างนี้ครับ ผมว่าแท้ตาเปล่านะครับผมรอยแก่จากกรอบทองมานะครับ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ คือผมนำเสนอยังไงผมส่งให้ตามนั้นนะพวกพี่ไม่ต้องกลัวว่า มันจะ ส่งคนละองค์กันหรือเปล่าวะ พี่พวกพี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ ต่อไปครับนี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับรุ่นเบตงครับ พอแกะออกจากกรอบสวยเลยนะครับพี่ดูครับ พี่ดูฝุ่นดูเนื้อครับ ดูง่ายนะผมว่า แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พี่ดูช่อด้านล่าง รอยกาวยังติดอยู่เลยนะครับ สวยเลยนะครับผมว่าพิมพ์ทรงอะไร หน้าแขวนหน้าใช้พอดีเลยครับผมว่า องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวดครับ โอ้ยโทษครับพี่ดูนะครับคือผมได้แบบเลี่ยมเก่ามาเลยนะวันนี้ องค์นี้น่าจะเป็น08อีกแล้วนะแต่จมูกกับปากโดนนะองค์นี้ แล้วพี่ดูด้านหลังดูรอยจีวรนะครับ บ้านนี้ผมได้อาจจะมาราคา แรงสักนิดนะครับ ถือว่าไม่แรงมากนะครับแล้วผมมาบวกกำไรอะไรนิดหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ 1,600 ครับ ถ้าองค์ไหนผมมาไม่แรงคือผม ก็เปิดไม่แรงนะครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญพุทธซ้อนเลี่ยมเงินเก่านะครับ ได้มาบ้านเดียวกันเลยนะพี่ แล้วพี่ดูพุทธซ้อนปี09นะครับองค์นี้ แล้วพี่ดูเส้นหน้าปากหน้าผากครับ ดูความคมของจีวรดูความสวยครับ แล้วยังสวยวิ่งนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินนะครับ เอาไปแขวนคอได้เลยนะครับเนี่ย พี่ดูครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ ดูง่ายนะผมว่า แล้วเลี่ยมเงินเก่ามาเลยนะครับ เขาบอกเขาได้มาแล้วเขา เลี่ยมเงินเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับเป็นปี09นะพี่ดูครับ องค์นี้ขอ 1,600 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ พี่ดู เลี่ยมเก่าๆทั้งนั้นเลยครับที่ผมได้มา ต่อไปเป็นปู่ทวดเตารีดพิมพ์ A นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูง่ายนะวงนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับ แล้วราคาก็แบ่งปันนะครับผมว่าแลกกับพระแท้ผมว่าราคาไม่แรงนะครับ พี่ดูง่ายนะครับ แล้วเลี่ยมเก่านะพี่ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี05ครับ ชัดเจนนะองค์นี้พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยจีวรครับ ชัดเจนนะองค์นี้ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีด A นะครับ ที่ผมเอามาคือดูง่ายทั้งนั้นนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ไม่ต้องกลัวว่าคือผม ส่งตรงปกแน่นอนครับ พี่ดูเนื้อโลหะกระแสโลหะ ของดีแน่นอนครับ พี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดน่าจะ องค์นี้น่าจะไม่ต่อโค้ดนะผมว่าน่าจะพิมพ์เดียวกันนะครับ หรือไม่ใช่พี่ลองไปเนี่ยแต่ปี05แน่นอนครับ แล้วพี่ดูเนื้อ พี่ดูความแห้งดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,300 ครับ ต่อไปครับ นี่พี่ที่ผมบอกว่าผมได้เลี่ยมเก่ามาเลยครับ พี่ดู เลี่ยมเก่าไหมครับอย่างนี้ แล้วพี่น่าจะเป็นปี08นะครับ แล้วดูโคตรง่ายโคตรง่ายเลยนะผมว่า แท้ตาเปล่านะผมว่า ดูพิมพ์ดูทรง ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วเลี่ยมจับอย่างนี้คือเลี่ยมโบราณเลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ เป็นบัวรอบนะครับ โทรมาต่อรองหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นองค์นี้เป็นปี05ปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้ำมันจะมีปีกกว้างกับ ปีกชิดนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นปีกชิดนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูหน้าดูตาท่านนะครับ องค์นี้ก็แท้ตาเปล่านะผมว่า พวกพี่ก็น่าจะดูกันออกนะครับ ช้ำนิดเดียวนะครับ ช่อด้านล่างครับพี่ดู ดูง่ายนะครับ แล้วรอยตะไบกลืนไปนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดชอครับ เฉลิมพล องค์นี้ก็ปี05นะครับ พี่ไม่ต้องกลัวของผมดูง่ายทั้งนั้นนะครับ พี่ดูช่อด้านล่าง องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือ องค์นี้น่าจะเป็นเดี๋ยวแป๊บนะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูความคมของจีวรครับ เป็นหนังสือเล็กนะครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูฝุ่นนะครับ ตัวตัด โทรมาขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ แล้วพี่ดูคีบปิ้นดูง่ายนะวงนี้ เป็นวอจุดนะครับ วงนี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่ครับ อาปาเช่ แล้วพี่ดูฝุ่นนะครับ ผมเข้าใจว่าพวกพี่คงไม่ก็เชื่อผมว่าผมพระแท้หรือเปล่าว่าผม คือไม่เชื่อใจคือความเชื่อใจผมก็เข้าใจนะครับว่าต้องใช้เวลา แต่ผมก็พูดให้พวกพี่ฟังนะครับ ถ้าของไม่ดีผมไม่เอาลงแน่นอนครับ ผมเอาหัวเป็นประกันเลยครับ แล้วพี่ดูชอบ ดูง่ายนะวงนี้ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ต่อไปครับ พี่ดูเนื้อว่านองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์พระรอดครับ แล้วพี่ดูองค์นี้โคตรสวยเลยครับ คือผมว่าจะเก็บนะครับองค์นี้ แล้วผมให้พวกพี่ดูก่อน เผื่อพี่คนไหนชอบครับ แล้วไม่มีกระเทาะเลยนะครับ แล้วโคตรสวยครับ องค์นี้ก็แท้ตาเปล่านะผมว่า พี่ดูดีครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัย ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ